ลาคนอีล่วงอีล่วง กับกูเสียอีล่วงอันสวยแต่เล่งบันนั้นมึงอย่าแลกปลาเบอร์นี้ต้องซิมเป็น จริงเออ แต่กูไม่นะกูไม่รอบปลาต้องซิมนี้ถือว่ากูจอบ จอบเออนั่งเรื่อยล่อล่อแล้วก็รับตายก็เลยแก นั่งเรื่อยล่อล่อเออ แต่ดูนั่งเลิกไม่มาได้โยมนั่งเลิกแล้วได้เหมาตังในกุดนี่โยม ฮานูได้ปลาเลี่ยมตองเหมือน ฮานู เห็นเวลาเล่นนั่งเกว้นปลาโกไม่ดีนัก นั่งเลยเนี่ยหนังเปลือยเดี๋ยวลังกู ก็มติดปลา ฮานูมาแล้วใจโยมปีหน้าจะนายหมานสักจุดเลย อย่าเล่นว่า แล้วในกุดนู้นกูไม่ได้พอยกัน ไอ้ไรมึงไอ้ เฮ้ยนายนู่นนู่นเส้นนี้ตามที่มึงอยู่ในวัดนี่มึงเคยบวชสักคนหรือไม่หืมเคยบวชสักคนหรือยัง ฮะว่าเคยบวชสักคนหรือยังอยู่ในวัดนี้ บวชแล้ว ใส่แต่แต่ซึกไปยื่นบาตรกูกวัดหัวโบใส่บาตร ไปกวัดหัวก็สวยเกลียด เดี๋ยวจะพอโบใส่บาตรจะเด็กเจ้าเจ้าสิบเจ็ดสิบแปดใส่มาพลื้อแต่คนแก่ๆคนยิ่งอายุเจ็ดสิบใส่บาตรแล้วกูเกลียดเกลียด เกลียดใส่เจ๊ตายห้อง พอมาถึงอ่าบนตายล่วงจ้าในใส่บาตร เราเปิดว่าบาตรก็ยกกันก้าวแล้วยกมือตัวมั่วมุบมิบมุบมิบมุบมิบ ว่างอีได้ใช่เรายืนกล่าวเห็นแม่หมดกันครบที่นี่ตายโอ่ง ไอ้นั่นก็ตั้งจิตอธิษฐานไอ้จิตตั้งในเจ็ดคนคุยมาเพื่อ กาดอยู่แก่จ่อบงบ่ได้สักทีข้าวเปล่าว่าดอ ร่างที่เขามาไม่กับข้าวอีใจไม่กับข้าวอีใจเพื่อลูกเจ้าเรือนตรวจดุกมู เว้นไปกูกวาดหัวกว่าบาดจากกูมาฉัน แต่เจลานั่นเสร็จจากบ้านนี้พ้นไปบ้านนู้หาเลี้ยงแต่ลูกเจ้าอายุเต้ปี ลูกเจ้าเออยังแต่ลูกเจ้าพอกับแม่ไปอยู่บนกวนเนาะ พอไปตึ้งคุยยืนบ้านอ่ะลุงหลวงลุงหลวงเออพ่อกับแม่ไม่อยู่พ่อกับแม่เป็นตัดยางอยู่บนควน ลุงหลวงเออพ่อแม่แม่พ่อกับแม่ไม่อยู่พ่อกับแม่เป็นตัดยางอยู่บนควน ใส่รู้ว่าคุยไปยืนบ้านนี่เหยียดแม่ อ่ะเขาไปตะมานอ่ะนี่นี่ กูเกลียดแต่มันกูเมารถเครื่องโดยสารไปจ้องกัน ไปไหนกูตามไปบนควนนู่นแหละ ไปเด็กก็ตัดยางเออ อ่าล่วงมาถึงควนนี้เราตัดยางเราเราได้ใจได้ว่าได้ใจได้ก็ใจใจมาจ้ะ แต่ตกลงได้เลยได้กี่โกนมาเจ็ดโกน แล้วกี่โกนมึงงงไปจันเปลือยเย็ดไม่ได้เบลอใจป่าในลาดจริงนะโกน ซอยเพชรภาพได้ก็มันเคยเจ็ดอ้อ ซอยออกมาเบลอไม่กลัว ร้อยรุ่นนี้นะ นายเถงอะเราเคยบวชสักคนหรือยัง อ่าบวชแล้วครับ อ๋อนี่เถงก็เคยบวช ครับแต่ผมไม่ใช่บวชเป็นพระกิ๊กกม้วนนู่นนุ่ยผมบวชผมได้เป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสได้ไปเรื่องมาจากอาวาส เริ่มปันตื้อแต่ได้ซึก ข้าปนีแหละล่วง เฮ้ยหลายกว่าว่าผมนี่บวชอยู่วัดนั้นเป็นเจ้าอาวาสแต่เจ้าอาวาสสมล้นนั่นนะ น้อยเจ้าอาวาสจมล้นเพื่อ คือในวัดนั้นยังกูกับเจ้าอาวาสสองรูปแต่บังเอิญว่าเจ้าอาวาสอยู่ๆแกมรณภาพ เป็นเพื่อ ตายเลย ทีนี้พอเจ้าอาวาสตายแล้วไม่ว่าวัดกับกูอุปโลกตัวเองขึ้นเป็นว่าวัดเตน ว้าหลวงพี่เตงนะ โอ้หลวงพี่เต้งจีจี อย่ามาเปรียบกับกูเหรอ